การผจญภัยในวันออกพรรษา ผู้แต่ง นพวรรณ อนุฤทธิ์ ภาพ AI
ในวันออกพรรษาบรรดาชาวบ้านมานั่งรอตักบาตรแต่เช้า เมื่อถึงเวลาพระก็มาบิณฑบาตจนใกล้จะถึงบริเวณที่กระถินยืนอยู่ กระถินรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะเพิ่งเคยร่วมประเพณีตักบาตรวันออกพรรษาเป็นครั้งแรก ประเพณีนี้ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน คนที่มาจากทำงานที่ต่างจังหวัดพอได้พบกัน ก็พูดจาปราศัยกันอย่างชื่นมื่น การแต่งกายของผู้คนก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัย ตามยุคสมัยอย่างปฏิเสธมิได้ หลังจากวันนี้ชาวบ้านก็ไม่มาปฏิบัติธรรมในเวลากลางคืนแล้ว จะมาตอนเข้าพรรษาเท่านั้น ส่วนพระสงฆ์ก็สามารถไปจำวัดและบำเพ็ญภาวนาที่อื่นได้ ระหว่างทางที่กระถินเดินกลับบ้านนั้น มีเด็กจุดประทัดและโยนมาทางที่เธออยู่ เปลวไฟโดนที่เท้าของเธอพอดี เธอตกใจและรู้สึกแสบร้อน พลางนึกในใจว่าเป็นวันออกพรรษาที่ผจญภัยจริงๆ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ติดตามผลงานได้ที่ Learn Thai with Teacher Kae.